เรื่องมา
วันที่สามก็เปิดวันที่หนึ่งนะผิดกันเอง
นี่เป็นช่วงเวลาปิดเทอมของเรานะครับผมก็ทำคลิปไปดีสุดมันมืดอีกแล้วเนี่ยเอาสว่างแล้วก็วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเรื่องระหว่างเรียนไปเจออะไรมามั่งซึ่งกูก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนตอนมหนึ่ง
เจอหนังสือ เราเจอหนังสือ
พวกมึงอ่ะมิกไอ้มึงอ่ะมิกมึงเข้ามาตอนไอ้นี่มหนึ่งพอดีอ่ะเป็นไรไหมเจออะไรไหม
เจอ
เจออะไร
เจอเพื่อน
จัดให้ร้ายคิดถ้าจะวนนะ เธอมาตรงนี้นะ It's like so so it's Sandra Yo
อยู่
Sound to the soul the star the soul
อยู่
Soul is the sad the star go
อยู่
อยากคนเราเป็นภาษาลาติโน
อยู่ อยู่ ไอ้เหี้ยแต่น้ำมันหกไอ้นั่นออกมา
มองกับพ่อ
อยู่ดีๆก็ขาม
เดี๋ยวเป็นที่อะไรเนี่ยช่วงนี้ปิดเทอมก็คลิปอาจจะลงเรื่อยๆนะไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาลงไปเป็นพลางๆก่อนส่วนเสื้อตัวนี้กูก็ใส่มาตั้งกี่คลิปแล้วเนี่ยห้าหกคลิปละ ฝันร้าย